สวัสดีครับ พบกับเอกนะครับ ที่ทรงพลรวมยนต์ ศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เรามีส่งมอบรถกันอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Isuzu D-Max Gold Series ปี 2007 เครื่อง 2.5 กันนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับคุณพี่ชัดนะครับพี่ชัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับพี่ชัดนะครับมารับรถคันนี้นะครับอยากจะมาถามความประทับใจว่าพี่ชัดประทับใจอะไรในทรงพลรวมยนต์ของเราครับพี่ชัด
ก็ทรงพลยนต์บริการดีออกง่าย เซลล์ก็เป็นแบบ ผมว่า กันเองอะครับ
ครับ
ให้คำแนะนำปรึกษาดี
ให้คำแนะนำปรึกษาดีวันนี้ก็ บอกเลยว่าเคสนี้เราดันให้สุดๆเลยนะครับแล้ว เอกอยากจะถามพี่ชัดว่าพี่ชัดรู้จักทรงพลรวมยนต์ของเรามาจากทางไหนครับ
ทาง เพจ Facebook อะครับ แล้วก็ติดตามเพจนี้มานานแล้ว
เพจ
ก็เลยเข้ามาที่เต็นท์
อ๋อแล้วดูไลฟ์สดนี้เห็นเอกไหมครับเห็นเอกไลฟ์สด
เห็นครับเห็นตลอดเลย
แล้วอยากจะมีอะไรแนะนำกับผู้ชมทางบ้านไหมครับที่กำลังมองหารถกระบะมือสองในตอนนี้พี่ชัดอยากมีอะไรแนะนำกับคนทางบ้านไหม
ครับ ก็ใครอยากได้รถมือสองให้มาที่ทรงพลรวมยนต์นะครับ เพราะว่าอย่างผมเนี่ยติดแท็กมา เขายังช่วยดันช่วยอะไรได้ ก็คือติดตามผลงานดีครับ
ครับ
ขอให้บอกกับทางเต็นท์ตรงๆ เขาจะช่วยเราทุกอย่างครับ ใครอยากมีรถ ขอบคุณครับ
วันนี้เอกก็ต้องขอขอบคุณพี่ชัดมากๆนะครับที่มาใช้บริการทรงพลรวมยนต์ของเรานะครับก็ขอส่งมอบรถคันนี้ออกไปก็ ขอให้มีความเจริญมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในครอบครัวนะครับกิจการเฮงๆรวยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจทรงพลรวมยนต์ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ